บอกเราสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะมือสองให้ชมนะคะ กดไลค์กดติดตามกันไว้นะคะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะ Toyota hilux Vigo นะคะ รถปีศูนย์เจ็ดค่ะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดานะคะ เจ้าของดูแลรักษากันเป็นอย่างดีเลยค่ะ ลงแม็กมาให้แล้วด้วยนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เครื่องดี เกียร์ดี ภายในสวย กระจกไฟฟ้า ช่วงล่างแน่นๆ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ เพลงก็มีฟัง เอกสารมีครบ ภาษีพรบปีหกแปด กระบะด้านหลังไม่แตกไม่ร้าวนะคะ กระบะแม็กไลเนอร์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถตัวจริงได้ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะ โทรนัดหมายล่วงหน้านะคะ และแนะนำให้ดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ ในทุกกรณีค่ะทุกท่าน แอดเองก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ